ทานได้หมดอะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะไม่เค็มหรอกนะเพราะว่าไม่ใช่หัวน้ำปลานะ นะคะมาผัด นะคะเพื่อนๆ น้องเก็บค่ะถ้าเราใส่แล้วมันจะมองแบบน่าทานอันนี้เขาจะไม่ฟูเหมือนกันแล้วแต่นะพี่นุ้ยไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแล้วก็ไม่ได้ใส่ ไม่ใช่หัวน้ำปลาเสียดายนะคะซีอิ๊วไปอย่างหนึ่งนะ พี่นุ้ยทำกับข้าวพี่นุ้ยก็ไม่ชอบใส่น้ำตาลนะถ้าคนชอบใส่ก็ใส่ได้นะเพราะว่า แล้วแต่นะพี่นุ้ยไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแล้วก็ไม่ได้ใส่ ไม่ใช่หัวน้ำปลาเสียดายนะคะซีอิ๊วไปอย่างหนึ่งนะ พี่นุ้ยทำกับข้าวพี่นุ้ยก็ไม่ชอบใส่น้ำตาลนะถ้าคนชอบใส่ก็ใส่ได้นะเพราะว่า หมูเขาจะมีรสหวานแล้วนะคะ เสียดายเนาะ ซีอิ๊วหวานไม่มี <laughs> ซีอิ๊วหวานไม่มีนะเลยไม่ได้ใส่นะซอสซีอิ๊วดำนะซื้อมานึกว่าพริกขี้หนูที่ต้นยังมีอยู่เนาะ พอดีหมดนะคะหมดไปแล้วไม่ได้ซื้อมาเติมนะก็เลยใช้พริกหยวกแต่ตู้เย็นหมดทุกบานเลยนะน้องไม่เอาปิดหรอก นะคะเล่นตู้เย็นหมดเลยนะเล่นของในตู้เย็นหมดเลยนะ พี่นุ้ยก็ เดี๋ยวนะคะทำทานของเรานะจริงๆแล้วเราต้องมีซอสหวานด้วยคือซีอิ๊วดำนะคะ แต่ซีอิ๊วดำของพี่นุ้ยไม่มีนะคะเพื่อนๆอันนี้หมูมีซีอิ๊วดำใส่นะนี่พี่นุ้ยใส่พริกนี่แทนนะคะ ใส่พริกนี่แทนเพราะว่า พริกขี้หนูที่ต้นหมดนะคะแล้วพี่นุ้ยก็ลืมแต่ตู้เย็นหมดทุกบานเลยนะน้องไม่เอาปิดหรอก นะคะเล่นตู้เย็นหมดเลยนะเล่นของในตู้เย็นหมดเลยนะ พี่นุ้ยก็ เดี๋ยวนะคะพี่นุ้ยไม่ค่อยชอบทานผงชูรสนะคะก็เลยไม่ใส่นะคะแต่ถ้าเกิดคนชอบใส่ผงชูรสหรือรสดีก็ใส่ได้นะคะแต่พี่นุ้ยไม่ชอบนะคะไปนะคะ นี่ซีอิ๊วดำคือซีอิ๊วหวานนะของพี่นุ้ยไม่มีนะ ก็มือถือโทรศัพท์นะคะ <laughs> ไม่สะดวกนะคะเพื่อนๆ ใช้พริกหยวกแทนนะคะเพื่อนๆพี่นุ้ยซีอิ๊วดำไม่มีนะคะพี่นุ้ยก็จะผัด ไปก่อนนะคะผัดกะเพราแบบนี้เลยนะคะเดียวก็ได้นะแต่รสดีของพี่นุ้ย <laughs> รสดีของพี่นุ้ยแบบ พี่นุ้ยลงมือแล้วนะคะลงมือผัดแล้วนะคะเพื่อนๆลงมือผัดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ทำกับข้าวสักนิดหนึ่ง รอให้หมูสุกก่อนนะคะ ปิดตู้ให้ย่าด้วยลูก รอให้หมูสุกก่อนนะคะอยู่กับน้องเจ้าคุณสองคนนะ แทนนะคะใช้พริกหยวกแทน นะคะแล้วก็ใส่พริกไปเยอะเลยเพราะว่าพี่นุ้ยชอบนะ อันนี้แล้วแต่ของชอบนะใครชอบแบบไหนก็คือแบบหมูเขาจะมีรสหวานแล้วนะคะ เสียดายเนาะ ซีอิ๊วหวานไม่มี <laughs> ซีอิ๊วหวานไม่มีนะเลยไม่ได้ใส่นะซอสซีอิ๊วดำนะหมูเขาจะมีรสหวานแล้วนะคะ เสียดายเนาะ ซีอิ๊วหวานไม่มี <laughs> ซีอิ๊วหวานไม่มีนะเลยไม่ได้ใส่นะซอสซีอิ๊วดำนะทำทานของเรานะจริงๆแล้วเราต้องมีซอสหวานด้วยคือซีอิ๊วดำนะคะ แต่ซีอิ๊วดำของพี่นุ้ยไม่มีนะคะเพื่อนๆอันนี้หมู ต่อนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆรวนนิดหนึ่งนะคะ จริงๆซีอิ๊วดำ ถ้าเราใส่สีกะเพราสีของกะเพราหมูจะสวยไปเผาแล้วมาทานนะ ได้เลยนะเพราะว่าพี่นุ้ยชอบทานพริกนะหมูไม่ค่อยเท่าไหร่นะชอบทานประเภทผักนะคะ ชอบทานผักที่ว่า พี่นุ้ยใส่ตู้ฟิตไว้เนาะแล้วพี่นุ้ยก็เลยเอาออกมาพักไว้นะ พอเขาแบบละลายแล้วพี่นุ้ยก็ เนาะถึงเอามา ไม่ใช่หัวน้ำปลาเสียดายนะคะซีอิ๊วไปอย่างหนึ่งเนาะ พี่นุ้ยทำกับข้าวพี่นุ้ยก็ไม่ชอบใส่น้ำตาลนะถ้าคนชอบใส่ก็ใส่ได้นะเพราะว่า พี่นุ้ยลงมือแล้วนะคะลงมือผัดแล้วนะคะเพื่อนๆลงมือผัดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ไม่ใช่หัวน้ำปลาเสียดายนะคะซีอิ๊วไปอย่างหนึ่งเนาะ พี่นุ้ยทำกับข้าวพี่นุ้ยก็ไม่ชอบใส่น้ำตาลนะถ้าคนชอบใส่ก็ใส่ได้นะเพราะว่า หมูเขาจะมีรสหวานแล้วนะคะ เสียดายเนาะ ซีอิ๊วหวานไม่มี <laughs> ซีอิ๊วหวานไม่มีนะเลยไม่ได้ใส่นะซอสซีอิ๊วดำนะซีอิ๊วดำไม่มีเนาะ รวนก่อนนะคะรวน ที่ว่า พี่นุ้ยใส่ตู้ฟิตไว้เนาะแล้วพี่นุ้ยก็เลยเอาออกมาพักไว้นะ พอเขาแบบละลายแล้วพี่นุ้ยก็ เนาะถึงเอามานะคะมาผัด นะคะเพื่อนๆน้องเก็บซื้อมานึกว่าพริกขี้หนูที่ต้นยังมีอยู่เนาะ พอดีหมดนะคะหมดไปแล้วไม่ได้ซื้อมาเติมนะก็เลยใช้พริกหยวกเผาของพี่นุ้ย ค่ะถ้าเราใส่แล้วมันจะมองแบบน่าทานอันนี้เขาจะไม่ฟู่เหมือนกับใช้พริกหยวกแทนนะคะเพื่อนๆพี่นุ้ยซีอิ๊วดำไม่มีนะคะพี่นุ้ยก็จะผัด ไปก่อนนะคะผัดกะเพราแบบนี้เลยนะคะซื้อมานึกว่าพริกขี้หนูที่ต้นยังมีอยู่เนาะ พอดีหมดนะคะหมดไปแล้วไม่ได้ซื้อมาเติมนะก็เลยใช้พริกหยวกที่ว่า พี่นุ้ยใส่ตู้ฟิตไว้เนาะแล้วพี่นุ้ยก็เลยเอาออกมาพักไว้นะ พอเขาแบบละลายแล้วพี่นุ้ยก็ เนาะถึงเอามาใบกะเพราแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นนะคะ นี่เลยกะเพราพี่นุ้ยก็ชอบนะ ชอบคือเราชอบอันไหนเราก็จะเน้นอันนั้นเยอะนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่เราก็ เนาะ ใส่ที่จริงใส่น้ำตาลถ้าคนชอบหวานนะใส่น้ำตาลได้คนชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาไปเยอะๆน้ำปลาไปนิดหนึ่งนะน้ำปลานี้ไม่เค็มนะไม่ใช่หัวน้ำปลานะคะเพื่อนๆเนาะก็ ใส่ พี่นุ้ยจริงๆเดียวก็ได้นะแต่รสดีของพี่นุ้ย <laughs> รสดีของพี่นุ้ยแบบ แต่ตู้เย็นหมดทุกบานเลยนะน้องไม่เอาปิดหรอก นะคะเล่นตู้เย็นหมดเลยนะเล่นของในตู้เย็นหมดเลยนะ พี่นุ้ยก็ เดี๋ยวนะคะเผาของพี่นุ้ย ว่า พี่นุ้ยใส่ตู้ฟิตไว้เนาะแล้วพี่นุ้ยก็เลยเอาออกมาพักไว้นะ พอเขาแบบละลายแล้วพี่นุ้ยก็ เนาะถึงเอามาที่ว่า พี่นุ้ยใส่ตู้ฟิตไว้เนาะแล้วพี่นุ้ยก็เลยเอาออกมาพักไว้นะ พอเขาแบบละลายแล้วพี่นุ้ยก็ เนาะถึงเอามามีซีอิ๊วดำใส่นะนี่พี่นุ้ยใส่พริกนี่แทนนะคะ ใส่พริกนี่แทนเพราะว่า พริกขี้หนูที่ต้นหมดนะคะแล้วพี่นุ้ยก็ลืมพริกขี้หนูพี่นุ้ย หมดนะคะก็เลย เดี๋ยวใช้พริกหยวกแทนนะคะ น้องไม่เล่นนะลูกไม่เอา ไปเผาแล้วมาทานนะ ได้เลยนะเพราะว่าพี่นุ้ยชอบทานพริกนะหมูไม่ค่อยเท่าไหร่นะชอบทานประเภทผักนะคะ ชอบทานผักชูรสนะไม่ได้ใส่ นะก็ ทานแบบนี้เลยนะพี่นุ้ยเป็นคนแบบทานเรียบๆง่ายๆนะ ลืมนะคะเนี่ย <laughs> ซีอิ๊วแล้วแต่เนาะพี่นุ้ยไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแล้วก็ไม่ได้ใส่ แทนนะคะใช้พริกหยวกแทน นะคะแล้วก็ใส่พริกไปเยอะเลยเพราะว่าพี่นุ้ยชอบนะ อันนี้แล้วแต่ของชอบนะใครชอบแบบไหนก็คือแบบ รออีกสักหน่อยนะ มันไม่ได้เป็นเตามีกระทะ ก็จะไม่ค่อยสะดวกนะคะก็อันนี้แค่ว่าเราทำทานของเรานะจริงๆแล้วเราต้องมีซอสหวานด้วยคือซีอิ๊วดำนะคะ แต่ซีอิ๊วดำของพี่นุ้ยไม่มีนะคะเพื่อนๆอันนี้หมู พี่นุ้ยลงมือแล้วนะคะลงมือผัดแล้วนะคะเพื่อนๆลงมือผัดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ไปเผาแล้วมาทานนะ ได้เลยนะเพราะว่าพี่นุ้ยชอบทานพริกนะหมูไม่ค่อยเท่าไหร่นะชอบทานประเภทผักนะคะ ชอบทานผักตู้ยุกยากก่อนนะแล้วพี่นุ้ยจะปรุง อุปกรณ์นะคะ อันนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะ หยอดนะหยอดน้ำปลานะคะน้ำปลา ไม่ใช่หัวน้ำปลาเสียดายนะคะซีอิ๊วไปอย่างหนึ่งเนาะ พี่นุ้ยทำกับข้าวพี่นุ้ยก็ไม่ชอบใส่น้ำตาลนะถ้าคนชอบใส่ก็ใส่ได้นะเพราะว่า เอาตู้ยุกยากก่อนนะแล้วพี่นุ้ยจะปรุง อุปกรณ์นะคะ อันนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะ หยอดนะหยอดน้ำปลานะคะน้ำปลาทะที่ว่าเรา ใช้ทั่วไปเนาะ มันจะเป็นออกมาประมาณนี้ก็จะแบบมองไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่เนาะ จริงๆแล้วเราต้อง ต่อนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆรวนนิดหนึ่งนะคะ จริงๆซีอิ๊วดำ ถ้าเราใส่สีกะเพราสีของกะเพราหมูจะสวย รออีกสักหน่อยนะ มันไม่ได้เป็นเตามีกระทะ ก็จะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็อันนี้แค่ว่าเรา พี่นุ้ยแบบชอบทานแบบธรรมดาแบบนี้เลยนะ แล้วก็จริงๆแล้ว ใส่รสดี แทนนะคะ ใช้พริกหยวกแทน นะคะ แล้วก็ใส่พริกไปเยอะเลยเพราะว่าพี่นุ้ยชอบนะ อันนี้แล้วแต่ของชอบนะ ใครชอบแบบไหนก็คือแบบ โอเคเนาะนานนิดนึงนะคะกี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ ไปนะคะ นี่ซีอิ๊วดำคือซีอิ๊วหวานนะของพี่นุ้ยไม่มีนะ ก็มือถือโทรศัพท์นะคะ <laughs> ไม่สะดวกนะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่เนาะพี่นุ้ยไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ ทำกับข้าวสักนิดหนึ่ง รอให้หมูสุกก่อนนะคะ ปิดตู้ให้ย่าด้วยลูก รอให้หมูสุกก่อนนะคะ อยู่กับน้องเจ้าคุณสองคนหวานไม่มี